A lot.
มากมาย
Above.
ข้างบนหรือเหนือ
Address.
ที่อยู่
Adult.
ผู้ที่บรรลุนิติภาวะ
After.
หลังจาก
Afternoon.
เวลาบ่าย
Again.
อีกครั้ง
All.
ทั้งหมด
All right.
ตกลง
Also.
เช่นเดียวกัน
Always.
เป็นประจำ
Animal.
สัตว์
Answer.
คำตอบ
Anything.
บางสิ่งบางอย่าง
Arm.
แขน
Arm.
ติดอาวุธ
As.
ถาม
Back.
กลับมา
Back.
สนับสนุน
Back.
หลัง
Bad.
เลวร้าย
Band.
วงดนตรี
Bank.
ธนาคาร
Bar.
แท่ง
Bar.
ที่จำหน่ายเครื่องดื่ม
Bathroom.
ห้องน้ำ
Beach.
ชายหาด
Beard.
เครา
Beautiful.
สวยงาม
Bedroom.
ห้องนอน
Beer.
เบียร์
Before.
ก่อนหน้า
Begin.
เริ่มต้น
Behind.
ด้านหลัง
Below.
ด้านล่าง
Between.
ระหว่าง
Birthday.
วันเกิด
Biscuit.
ขนมปังกรอบ
Board.
กระดาน
Board.
คณะกรรมการ
Boat.
เรือ
Body.
ร่างกาย
Body.
ศพ
Bored.
รู้สึกเบื่อ
Boring.
น่าเบื่อ
Both.
ทั้งคู่ทั้งสอง
Bottom.
ก้น
Bottom.
ส่วนที่ลึกที่สุด
Bread.
ขนมปัง
Brother.
พี่ชายน้องชาย